Toyota Revo นั่นเองนะครับ เป็นเครื่อง 2.4J กำลังเป็นที่นิยมมากๆนะครับ ในกลุ่มวัยรุ่นสร้างตัว ถ้าเราซื้อตัวหลังคาแยกต่างหากออกมาต้องบอกว่าแพงมากๆครับ เราติดมาให้อย่างดีเลย ซึ่งเป็นตู้ใหม่นะ สวัสดีครับ พบกับบิวอีกแล้วนะครับ หรือว่าพบกับทาง TK Good Car นะครับ วันนี้บิวมีรถใหม่ประจำสัปดาห์มานำเสนอ นั่นก็คือเจ้า Toyota Revo นั่นเองนะครับ เป็นเครื่อง 2.4J Entry นะครับ วันนี้นะครับที่บิวจะมารีวิวคันนี้เนี่ยสำหรับลูกค้าที่กำลังสร้างตัวหรือวัยรุ่นสร้างตัว อยากนำรถกระบะตอนเดียวหรือเรียกว่าหัวเดียวนะครับนำไปใช้นะครับในธุรกิจหรือธุรกิจส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นค้าขายธุรกิจส่วนตัว หรือจะทำงานโรงงานอุตสาหกรรม หรือจะเอาไปร่วมกับขนส่ง ตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมมากๆนะครับในกลุ่มวัยรุ่นสร้างตัว แล้วก็ราคาคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าถูกมากๆ และมีส่วนลดเยอะมากๆครับเดี๋ยวผมจะพามาดูคันนี้กันครับว่ารายละเอียดของเจ้า Revo 2.4J Entry คันนี้ปี 2018 นะครับว่ามีความพิเศษและมีความสวยยังไงบ้างในเรื่องของตัวรถและช่วงล่างเครื่องและเกียร์ครับเชิญรับชมได้เลยครับ เดี๋ยวบิวจะพามาดูในเรื่องของตัวเจ้า Revo คันนี้นะครับปี 2018 นะครับหรือเรียกว่าโฉมปัจจุบันนั่นเอง เราเริ่มจากกระจังหน้าหรือว่าท่อนหัวด้านหน้าก่อนเลยน่าจะคุ้นหูคุ้นตากันอย่างดีแล้ว ก็จะเป็นในเรื่องของกันชนหน้าหรือกระจังหน้าจะเป็นสีดำด้านที่เราเห็นกันแบบนี้ดุแบบนี้นะฮะรวมไปถึงไฟนะฮะที่เราเรียกว่าฮอลโลเจนแล้วก็เป็นหลอดไฟโครเมียมเนี่ยมาถึงด้านข้างเลย ถ้าเจ้าตัว Revo เนี่ยจะบอกว่ามีความนุ่มนวลแล้วก็ลึกซึ้งสวยงามกว่าเจ้าตัววีโก้รุ่นเก่าเลยทีเดียวครับ แล้วก็เราจะเห็นในเรื่องของโครเมียมในเรื่องของไฟตัดหมอกด้านล่างหรือสปอยเลอร์ด้านล่างนั่นเองครับ ถือว่าทำมาได้ดีเลยทีเดียวครับ เจ้า Revo คันนี้นะครับเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ว่าด้านข้างมีอะไรมาบ้าง แน่นอนเลยสิ่งที่เราเห็นได้ชัดก็คือกระจกมองข้างนั่นเอง ที่ทำมาเป็นสีดำด้านให้รับกับกันชนหน้าที่เป็นดำด้านเช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีในเรื่องของไฟเลี้ยวเป็นไฟตัวนี้นะครับที่อยู่ด้านแก้มด้านข้างเหมือนกัน แล้วก็เพจชัดเจนครับ Hilux Revo ครับ แล้วก็เรื่องของขนาดล้อนะครับ เจ้าตัวนี้ให้มาจากโรงงานนะครับ เป็นแม็กกระทะขอบ 15 นิ้ว ยางยังลึกดอกยังนิ่มอยู่เลยนะครับ ถือว่ารถใช้งานมันน้อยมากๆครับ นี่รวมไปถึงเจ้ามือจับนี้ด้วย คือต้องบอกว่าสีขาวดำเนี่ยเขาทำมาได้ออกแบบได้สวยงามเลยทีเดียว คือตัดดำด้านพร้อมตัดสีขาวเนี่ยได้รับแบบต้องบอกว่าสวยจริงๆครับ แล้วที่จะพูดถึงไม่ได้เลยในส่วนในเรื่องของหลังคานะครับ หลังคาต้องบอกว่าถ้าลูกค้าท่านใดที่กำลังไปออกรถป้ายแดง หรือจะเป็นมือสองก็ตาม ถ้าเราซื้อตัวหลังคาแยกต่างหากออกมาต้องบอกว่าแพงมากๆครับ รวมไปถึงรวมค่าจดหลังคาหรือตู้สูงเนี่ยฮะเกือบ 20,000 กว่าบาท แต่ถ้าท่านใดที่รับชมคลิปนี้อยู่เนี่ยต้องบอกว่าทาง TK Good Car หรือบิวเนี่ยเราติดมาให้อย่างดีเลย ซึ่งเป็นตู้ใหม่นะย้ำนะครับเป็นตู้หลังคาสูงเนี่ยใหม่มากๆครับแล้วก็รถคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่เคยบรรทุกหนักเลย เดี๋ยวจะให้มาดูว่าไม่เคยบรรทุกหนักดูยังไงนะครับ ในนี้คือด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็จะเป็นตัวสีฟ้าแบบนี้ หรือจริงๆแล้วมันเป็นสีโครเมียมอยู่แล้ว แต่ว่าเขาเป็นพลาสติกที่เคลือบกันรอยเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันครับว่าที่บอกว่าตู้ใหม่เนี่ยมีความใหม่แค่ไหนกันบ้างครับ ข้างในนะพอเปิดมานะครับ ก็จะบุด้วยไม้อัดนะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลย ซึ่งสังเกตจากหลังคาด้านบนนะฮะไม่แทบจะไม่มีรอยเลย ไม่มีการใช้งานหรือผ่านการใช้งานมาอย่างหนักเลยนะฮะต้องบอกว่าเป็นรถที่ได้ สภาพสวยแล้วได้หลังคาใหม่อีก ต้องบอกว่าคุ้มค่าจริงๆครับ ส่วนในเรื่องของแม็กไลเนอร์ด้านล่างนะครับ จะไม่มีริ้วรอยหรือบุบสลายเลย ซึ่งเป็นรถที่ไม่เคยบรรทุกหนักที่บิวย้ำไว้ตั้งแต่เบื้องต้นว่า ได้คันนี้ไปเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนครับ ส่วนในเรื่องของด้านท้ายของ Revo ปี 2018 คันนี้นะครับ ก็แน่นอนคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีในเรื่องของไฟ 3 จุดนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็จะมีไฟเบรกตรงด้านกลางด้วยนะครับ วิธีการเปิดก็เหมือนกันครับรถกระบะหัวเดี่ยวก็จะเป็นเปิดอย่างนี้นะครับ ด้านซ้ายและด้านขวาเปิดออกมาครับ แบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็เปิดออกมานะครับ สังเกตเลยเดี๋ยวจะยกให้ดูครับ เบื้องต้นเอาง่ายๆเลยว่าดูยังไงว่ารถไม่ชนทำไม TK Good Car ถึงการันตี ว่ารถคันนี้บอดี้สวย สังเกตเส้นยาแนวนะครับ เป็นเส้นตรงไม่มีการถูกชนท้ายมา 100% ครับ เวลาการปิดหรือเปิดก็สะดวกง่าย การขนของก็ง่ายด้วยครับ ต้องบอกว่าคุ้มค่าจริงๆครับ แค่ตู้ ทึบอย่างเดียวนี่ก็ล่อไป 20,000 กว่าบาทนะจะยังไม่รวมค่าจดตู้อีกนะครับ ต้องบอกว่าได้ตัวรถด้วย รถที่สวยด้วยและได้ตู้แถมไปฟรีๆด้วยครับ เมื่อกี้นะครับเราดูด้านท้ายไปแล้วที่บิวยกแม็กไลเนอร์ให้ดูว่าทำไมถึงต้องดูแบบนั้นเส้นยาแนวหรือการเชื่อมของกระบะ นั่นหมายความว่ารถที่มีลักษณะแบบนี้ไม่มีการถูกชนแน่นอน ด้านขวาของตัวรถหรือฝั่งคนขับ บิวก็จะดึงกระดูกงูนะฮะจะให้ดูเหมือนกันเช่นเดียวกันเลย TK Good Car เนี่ยเราซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องของรถบอดี้เป็นหลักครับเห็นไหมฮะรถทุกคันของทาง TK เนี่ยเม็ดอาร์คจะต้องอยู่ครบนะครับทุก dot ทุกจุดจะต้องชัดเจนแบบนี้นะครับนั่นหมายความว่าทางด้านขวาหรือฝั่งคนขับไม่มีชนขวามาแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูใต้ฝากระโปรงกันบ้างครับว่าความสวยงามรวมไปถึงในเรื่องของเครื่อง จะมีความละเอียดมีความสวยยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวบิวจะพาชมเลยว่ารถใหม่มันเป็นยังไง พอเราเปิดมา สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยเราดูเรื่องของฝากระโปรงก่อนเลยครับ แน่นอนครับสติ๊กเกอร์ครับติดมาจากโรงงานนั่นหมายความว่าการันตีได้เลยฝากระโปรงคันนี้ไม่เคยเปลี่ยนมาแน่นอนครับแล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของรูนะครับทุกรู ทุกรูเลยจะต้องกลมคมนะครับถึงจะเป็นรถเดิมๆหรือฝากระโปรงเดิมๆและรวมไปถึงนี่เลยที่ขาดไม่ได้ก็คือเจ้าหัวน็อต ของฝากระโปรงทางด้านซ้ายและด้านขวาจะต้องเหมือนกันไม่มีรอยไขเลยครับ ต่อมาคือเรื่องของห้องเครื่องนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องสังเกตนะครับบิวจะแนะนำลูกค้าทุกท่านเลยให้ดูสังเกตหนึ่งเลยคานหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นด้านคานหน้าคานซ้ายคานขวารวมไปถึงสีในห้องเครื่องนะครับจะต้อง match กันหรือเป็นสีเดียวกันรีโวคันนี้นะครับของ TK Good Car เราชัดเจนครับสีเดิมจากโรงงานห้องเครื่องสีคานทุกอย่าง match กันเป็นสีเดียวกันและที่สำคัญนะครับตากล้องแพนทางนี้เลยครับผมมก.นะครับอยู่ครบครับแล้วก็เพจของตัวรถนะครับเรื่องของตัวโมเดลวันปีผลิตทุกอย่างชัดเจนครับ แล้วคันนี้นะครับ ที่สวยที่สุดคือในเรื่องของฝาเครื่องครับน็อตสักตัวฝาเครื่องไม่มีการเคยแกะฝาเลยแม้แต่จุดเดียวครับ เดี๋ยวพี่จะพามาดูในเรื่องของเจ้า Revo นะครับปี 2018 ภายในเนี่ยในเรื่องของ interior หรือการตกแต่งภายใน ต้องบอกว่าต่างจาก Vigo รุ่นก่อนๆแน่นอนครับสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยในเรื่องของจอวิทยุนะฮะก็จะเป็นระบบ manual แบบนี้นะครับสามารถปรับช่องเปิดโหมดก็คือ ปรับง่ายมากๆเลยสำหรับกระทัดรัดแล้วก็ในเรื่องของระบบแอร์นะครับก็แค่เพียงแค่บิดซ้ายบิดขวาหรือปรับอุณหภูมิองศาความเย็นความหนาวปรับทิศทางทางด้านซ้ายนะครับแค่นี้เองแล้วก็ไฟตัดหมอกจะอยู่ด้านล่างนี้ครับ ตัวนี้เป็นเกียร์กระปุกนะครับสบายๆที่เราจะสังเกตหรือคุ้นตากันดีเป็นเบาะหนัง แท้นะครับจากโรงงานเลยไม่มีการเปลี่ยนมาเลยแม้แต่ชิ้นเดียวครับ ต้องบอกว่า ใหม่จริงๆฮะแล้วที่สำคัญคันนี้นะครับต้องขอกระซิบนิดนึงว่าวิ่งมาแค่ 60,000 โลเองเท่านั้นเองจริงๆครับแต่เดี๋ยวพี่จะบอกหลังท้ายคลิปนะครับว่าเรามีการรับประกันการันตียังไงบ้างครับ สำหรับเจ้า Toyota Revo คันนี้นะครับ หรือเราเรียกกันว่า Toyota Hilux Revo 2.4J นะครับ Entry นะฮะ เป็นปี 2018 คันนี้นะครับ ไมล์นะครับวิ่งอยู่ที่ 60,000 กิโลเมตรนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้นะครับทาง TK Good Car เรามีการรับประกันการันตีนะครับสำหรับลูกค้าที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับ ต้องบอกว่ามีอะไรบ้างที่ทาง TK Good Car การันตีรับประกันในใบสัญญา 1 แน่นอนที่ลูกค้าต้องเป็นห่วงเรื่องของเลขไมล์เรารับประกันนะครับในกรณีถ้าเลขไมล์ไม่แท้ยินดีคืนเงินคืนรถเต็มจำนวนครับ 2 ในเรื่องของตัวถังรอบคันครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้ตัดหัวตัดท้าย รับประกันการันตีลงในใบสัญญาให้เลยครับ ส่วนในเรื่องของราคาคันนี้นะครับโดยตลาดท้องทั่วไปเนี่ยเราขายกันอยู่ที่สังเกตเห็นจะชัดว่าส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 400,000 ปลายนะครับถึง 500,000 ต้น แต่ทาง TK Good Car เนี่ยเดิมทีเราได้มาเราตั้งขายอยู่ที่ 499,000 บาทนะครับแต่สำหรับพิเศษเลยลูกค้าที่ดูชมคลิปของบิวอยู่นะครับลดทันทีเลยนะครับเหลือเพียงแค่ 459,000 บาท หายไปนะฮะเกือบ 40,000 บาท ต้องบอกว่าคุ้มค่าจริงๆ แล้วถ้าใครลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ หรือเพียงแค่อาชีพชัดเจนนะครับรายได้ 16,000 17,800 เงี้ย ต้องบอกว่าซื้อได้สบายๆเลย ซื้อคนเดียวได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีคนค้ำทุกอาชีพสามารถครอบคลุมได้หมด หรือถ้าติดเรื่องอะไรขอให้โทรมาสอบถามกับบิวได้โดยตรงนะครับ เพียงแค่ยกหูโทรมาทาง TK Good Car แล้วขอสายบิวบิวจะให้คำแนะนำที่เที่ยงธรรมและถูกต้องที่สุดนะครับ จะได้รถง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็ท่านใดที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับ ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับ กับทางเพจ TK Good Car หรือรับชมในทาง Facebook นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางช่องทางเว็บไซต์ต่างๆ แล้วก็จะมี Line แอดนะครับ สอบถามหรือทักแชทเข้ามาได้นะครับ ก็ถ้ายังไงก็รบกวนอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับและกดติดตามด้วย ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ